อืม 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 เอ้ย อืมอืมอืม อืมอะไรอีกแล้วเนี่ยวันนี้ก็ต้องกินโนโนไลโนไล อืม แค่นี้ก็ต้องไหวแล้วสิ นี่ พิธีการอ่ะ เปิดตู้เย็น นี่ โอเคเข้าตั้งก็ไม่ได้ ตรงนั้นเลยอืมกินดีอืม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 ไม่ได้ ปิดตู้เย็น อ่ะ มีอะไรไอเดีย เอาหม้อนี้แหละตัง รู้นะว่าไม่มีแต่ฉันก็เสียบไฟฟ้า เออช็อกแน่นอนนี่เสียบ โอเคไฟฟ้าก็เข้าที่หม้อใครจับแล้วร้อนปี๊ด เสร็จจับดูอ้า จับ โอเค อ่า ฮ่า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 